สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับ และขอยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ดิสโกเทคเคลื่อนที่ นี่คือทีมงานอยุธยานลมิตรนะครับ หรือทีมงานลูกหลวงพ่อโตนะครับ บริหารงานโดยคุณพี่ธเนศนลมิตรครับพร้อมด้วยทีมงานมืออาชีพมากมาย มองหารถบัสนำเที่ยวในยุคนี้นะครับ นี่คือรถบัสนำเที่ยวสวยๆแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ อยู่ในย่านของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยังไงช่วงนี้1 ชั่วโมงเต็มอิ่มเนี่ยขอให้มีความสุขมากมายตลอดการเดินทางครับ
Gott sprach, es werde Licht, doch wer du bist, das sieht man nicht. In dieser Welt sind wir allein. Wer blicken will, muss freundlich sein.
รอบนี้แนวเพลงให้คุณคุ้นเคยนะครับนำมารีมิกกันใหม่หน่อยเถอะนะ
Boy, here I am, together again. We gonna have some fun. The tide is high, go into your eyes. We're gonna keep the sun.
Here we go.
What is the truth? Can never be blue. But you gotta be my macho, but you gonna be my macho.
My macho, my macho.
You like it's real, and baby it's so real. But you gotta be my macho.
เอาสะบัดไป
Gonna be alright. Into the night. Gonna be alright. Into the night. Here I am, forever again, to have a lot of fun. Now close your eyes, taking in the time. This love will play and run. What is the truth? Can never be blue. But you gotta be my macho, but you gotta be my macho. You like it's real, and baby it's so real. But you gotta be my macho.
เอาช่วยกัน
Gonna be alright. Into the night. Gonna be
ออนไลน์
into the night.
ยาฮู และส่วนช่องทางในการติดต่อทีมงานนลมิตรนะครับจะเป็นคุณพี่ธเนศนลมิตรนะครับที่ 081 851 3677 นะครับ ไม่ว่าจะท่องเที่ยวทั่วไทยหรือว่าเดินทางสัมมนาใกล้ๆเนี่ยเรามีทั้งความมันความปลอดภัยในทุกเส้นทางอยู่แล้วนะฮะ นี่คือทีมงานมืออาชีพในยุคนี้ครับต้องอยุธยานลมิตรเท่านั้นครับ เอาเว้ย เรียกได้ว่ามาเที่ยวกับเราเนี่ยไม่ต้องกลัวอายใครนะครับ เอาทั้งรถสวยๆเครื่องเสียงดีๆนะครับบริการแบบครบวงจรนะฮะ ต้องการเที่ยวแบบ VIP เนี่ยแล้วก็มีสแกนเนีย8 ล้อ2ชั้นให้บริการด้วยนะครับ หนุ่มสาวจ๋าน่ารักน่ารักไว้ เอาสวัสดีไป